ความรักก็เหมือนน้ำอัดลม ตอนแรกก็เป็นฟองฟู่
คนจะไม่พยายามคุยกับผมถ้าผมใส่หูฟังเอาไว้
ฉันไม่อยากให้ใครเห็น ฉันไม่น่ารัก
หลบไป
ชอบไฮกุเหรอ
มันบอกความรู้สึกได้ดีกว่าคำพูดนะ
ฉันว่าเสียง Cherry คุงน่ารักจัง
ไม่มีใครอ่านหรอก
ฉันชอบนะ
กว่าเราจะย้ายบ้านกันก็เดือนหน้า
ไคลแม็กซ์ของเรื่อง อยู่ในข้อความที่ตรงไปตรงมาของเขา ที่ฝังอยู่ในความทรงจำของฤดูร้อนปีนั้น
เร็วเข้า
เขาอยู่นั่น
ฮะ
ถ้อยคำเอ่อล้นด้วยหัวใจรัก
ถ้อยคำเอ่อล้นด้วยหัวใจรัก